สวัสดีค่ะ นุกจากดีแคทลอนเชียงใหม่ วันนี้จะมารีวิว cruiser แบรนด์ Oxelo ค่ะ สวัสดีค่ะ นุกจากดีแคทลอนเชียงใหม่นะคะ วันนี้จะมารีวิว cruiser จากแบรนด์ Oxelo นะคะ เรานำมาด้วยกัน สอง รุ่น ก็คือ Yamba และก็ Big Yamba ซึ่งข้อแตกต่างอยู่ที่ Big Yamba นะคะ มีขนาดกระดานที่กว้างกว่าทำให้ทรงตัวได้ดีกว่า ไม่ลื่นล้มง่ายนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Yamba นะคะ มีขนาดกระดานที่เล็ก ความมั่นคงอาจจะต่ำแต่ว่าพกพาง่าย น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูแล้วกันนะคะว่าสองขนาดนี้มันต่างกันมากขนาดไหน ตัวนี้เลย Big Yamba แล้วก็ตัวนี้ Yamba ซึ่ง cruiser board ของเรานะคะ ออกแบบมาเพื่อการใช้งานท่องเที่ยวในเมือง ไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ในระยะสั้นๆ ซึ่งตัวล้อของเราเนี่ยผลิตมาจากยาง พี ยู ทำให้เล่นได้ทุกพื้นสภาพผิวเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นุกจะมาสอนการเล่น cruiser board ขั้นพื้นฐานกันนะคะ ด้วยเจ้าตัวนี้ Big Yamba ไปดูกันเลย step แรกนะคะ เราจะต้องหาข้างที่ถนัดกันก่อน ซึ่งข้างที่ถนัดนะคะ จะต้องอยู่ด้านบนสเก็ตบอร์ดแบบนี้ ซึ่งตัวนุกเองถนัดข้างซ้าย เท้าก็ต้องอยู่ที่ล้อหน้าแบบนี้เลยค่ะ step ที่สองนะคะ เราจะทำการเดินไปเรื่อยๆ โดยที่เท้าข้างที่ถนัดของเราเนี่ยอยู่บน cruiser board แบบนี้ ลองกันเลยนะคะ step ที่สามต่อไปนะคะ เราจะทำการวางขาอีกข้างหนึ่งไว้ที่แกนล้อหลังเพื่อการทรงตัวนะคะ แล้วก็ปิดปลายเท้าเล็กน้อย ให้เป็นแบบนี้ ฝึกการทรงตัวค่ะ และ step สุดท้ายนะคะ ลองเคลื่อนไปข้างหน้าช้าๆ และบังคับทิศทางโดยการลงน้ำหนักที่ส้นเท้าหรือปลายเท้านั่นเองค่ะ ลองกันเลย เมื่อเราฝึกจนคล่องแล้วนะคะ ก็จะได้การเล่นที่ smooth แบบนี้ จริงๆ ก็จบกันมาแล้วนะคะกับการรีวิว cruiser จากแบรนด์ Oxelo รุ่น Yamba และก็ Big Yamba ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าได้ที่ Decathlon ทุกสาขา หรือจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ decathlon dot co dot th ส่วนรีวิวครั้งหน้าจะเป็นอะไรสามารถติดตามชมได้ที่ Facebook Fanpage Decathlon ประเทศไทย หรือว่า YouTube Decathlon ประเทศไทย แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย